ตอนที่ 22 เริ่มต้นใหม่เหวยเหนียงและซูเยี่ยนเดินทางกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย ท่านแม่ก็เลยดีใจถึงขั้นออกไปจ่ายตลาดเพื่อไปซื้อวัตถุดิบมาทำอาหารด้วยตัวเอง ท่านแม่ของซูเยี่ยนหอบข้าวของพรุงพรังและกำลังจะเดินกลับบ้าน อยู่ดีๆก็มีชายแปลกหน้าวัยฉกรรจ์เดินเข้ามาถาม ท่านป้าขอรับ ท่านรู้จักบ้านของหมอดูเหวยเหนียงหรือไม่ ชายแปลกหน้ากล่าว ท่านแม่ของซูเยี่ยนนั้นมองตั้งแต่หัวจรดเท้า ท่านเห็นว่าชายผู้นี้มีลักษณะภายนอกน่ากลัวมาก เขามีหนวดเครารกรุงรัง นางกลัวว่าเขาอาจไม่หวังดีต่อลูกสะใภ้ก็เลยว่า อ๋อ ข้าได้ยินว่ากระท่อมของนางอยู่หลังเขาน่ะ ขอบคุณมากขอรับงั้นข้าขอตัว ชายแปลกหน้าเดินจากไปทันที เหวยเหนียงและซูหลินเห็นท่านแม่หอบข้าวของมากมายมาแต่ไกล พวกนางก็เลยเดินออกไปรับของจากท่านแม่ จริงๆท่านให้ข้าออกไปจ่ายตลาดให้ท่านก็ได้นะเจ้าขาเหวยเหนียงกล่าว ข้าอยากคัดสรรวัตถุดิบด้วยตัวเอง เพื่อที่เจ้าจะได้ทานอาหารอร่อยๆและมีประโยชน์ บางทีอาจช่วยให้เจ้าตั้งครรภ์เร็วขึ้นก็เป็นได้ ท่านแม่อยากมีหลานไวๆ เหวยเหนียงหน้าแดงแล้วก็เลยเปลี่ยนเรื่อง ให้ข้าช่วยทำอาหารไหมเจ้าคะ ไม่เป็นไร วันนี้เจ้าเดินทางมาไกล พักสักวันก็แล้วกันนะ ท่านแม่กล่าว ขอบคุณมากเจ้าค่ะท่านแม่ เหวยเหนียงทำเพียงยกข้าวของไปไว้ในครัว และออกไปนั่งรอพร้อมกับซูหลิน ปล่อยให้ท่านแม่เข้าครัวทำอาหารเพียงลำพัง พอท่านแม่ทำอาหารเสร็จ สองสาวก็เลยไปช่วยกันยกสำรับอาหารไปวางบนโต๊ะ สู่เยี่ยนไปเล่นที่ไหนนะ เหตุใดป่านนี้ถึงยังไม่กลับบ้านอีก ท่านแม่บ่น ข้าไปตามเองเจ้าค่ะท่านแม่ เหวยเหนียงอาสา ท่านแม่ ข้ากลับมาแล้ว มีคนต้องการพบเหวยเหนียงด้วยขอรับ ซูเยี่ยนกล่าว อ้าวท่านป้า ไหนบอกข้าว่าหมอดูเหวยเหนียงอยู่กระท่อมหลังเขาไง ข้าก็อุตส่าห์ไปถึงหลังเขาแต่ไม่เจอ โชคดีที่เจอชายหนุ่มผู้นี้ และเขาก็นำทางข้ามาที่นี่ ชายแปลกหน้าที่เคยเจอกับท่านป้าที่ตลาดกล่าว ท่านแม่เดินเข้าไปกระซิบอะไรบางอย่างกับซูเยี่ยน เจ้าไม่ควรพาคนแปลกหน้ามาหาฮูหยินของเจ้านะ นางอาจโดนทำร้ายได้รู้ไหม ข้าขอโทษขอรับท่านแม่ ซูเยี่ยนนึกไม่ถึง เพราะเขาเห็นว่าชายผู้นี้เป็นคนซื่อๆ ข้าไม่ได้จะมาปองร้ายลูกสะใภ้ของท่าน ข้าแค่จะมาให้นางทำนายเพื่อช่วยตามหาน้องชายของข้าก็เท่านั้นเอง ชายแปลกหน้าได้ยินเสียงกระซิบนั้น ข้าแค่กระซิบ เจ้าก็สามารถได้ยินงั้นหรือ ไม่ตกใจ ข้าชื่อถังหู ข้ามีความสามารถพิเศษหูดีมาตั้งแต่เกิดแล้ว ถังหูกล่าว น้องชายของท่านเป็นใครงั้นหรือ เวยหนิงอยากรู้ น้องชายของข้าไปสอบเป็นจองหวน เขาก็อุตส่าห์สอบได้ที่หนึ่ง แต่กลับไม่ได้เป็นจองหวนดังใจหวัง ถังหูกล่าวเสียงเศร้า เพราะสงสารน้องชาย ทำไมล่ะ เวยหนิงสงสัย ฝ่าบาททรงมีรับสั่งให้ฮองเฮาทรงตรวจดวงชะตาบัณฑิตผู้ที่สอบได้ที่1 ถึง 5 พระองค์ทรงมีพระประสงค์ให้จองหวนปีนี้ นอกจากจะต้องเก่งแล้ว จะต้องมีดวงเฮงด้วย ดังนั้นฝ่าบาทจึงทรงเลือกคนที่สอบได้ที่สองที่มีโหงวเฮ้งดีกว่าทุกคนแทน ถังไห่จึงกลับมาท่ามกลางความผิดหวัง เขาก็เลยทิ้งจดหมายขอไปสงบสติอารมณ์สักพัก แต่ข้ากลัวว่าเขาอาจคิดสั้นฆ่าตัวตาย ข้าก็เลยอยากตามหาถังไห่ให้เจอ ถังหูเป็นห่วงน้องชายอย่างมาก ท่านไม่มีวันตามหาเขาเจอหรอกเวยเหนียงกล่าว ทำไมล่ะ ถังหูสงสัย ถ้าข้าทำนายไม่ผิด น้องชายของท่านก็คงมีความสามารถพิเศษเช่นเดียวกันกับท่าน คือเขาสามารถแยกกลิ่นและจดจำกลิ่นได้ดี ดังนั้นหากท่านเข้าใกล้ถังไห่เมื่อไหร่ ถังไห่ก็คงจะหนีท่านไปอยู่ดี เวยเหนียงคาดการณ์ แล้วข้าจะทำอย่างไรดี ถังหูรู้สึกจนปัญญา ท่านจงแกล้งป่วย แล้วให้เพื่อนบ้านช่วยแพร่กระจายข่าวสิ อีกไม่นาน น้องชายของท่านจะกลับมาเอง เวยเหนียงแนะนำ จะช่วยได้แน่หรือ น้องชายข้าคงไม่เห็นความสำคัญของข้ามากขนาดนั้นหรอก ถังหูไม่แน่ใจ ผิดแล้ว ท่านคอยทำงานหาอัดเพื่อส่งเสียเขาเรียนจนได้เป็นบัณฑิต ยังไงเขาก็ต้องสำนึกบุญคุณที่ท่านเป็นเหมือนดั่งพ่อคนหนึ่งของเขา จริงอยู่ที่ตอนนี้เขาอยากประชดชีวิตที่เขาไม่สมหวังที่จะได้เป็นจองหวน แต่ด้วยความที่เขาเป็นถึงบัณฑิต ยังไงต้องมีสักวันที่เขาจะคิดได้เองเวยเหนียงกล่าว ข้าจะลองเชื่อเจ้าก็แล้วกัน แล้วท่านคิดค่าทำนายเท่าไหร่ล่ะ ถังหูกล่าว ท่านนำอัดที่ท่านหามาได้ทั้งหมด ใช้ในการออกตามหาน้องชายหมดแล้ว อาจส่วนที่เหลือท่านเก็บไว้เถิด ข้าไม่คิดค่าทำนาย เวยเหนียงรู้สึกสงสารชายตรงหน้า ขอบคุณท่านหมอดูมาก ถังหูกล่าวอย่างซึ้งใจ ข้าขอโทษที่ข้าระแวงเจ้า จนถึงขั้นหลอกให้เจ้าไปหาเหวยเหนียงที่หลังเขา ข้าไม่รู้จริงๆว่าครอบครัวของเจ้าประสบชะตากรรมเช่นนี้ ท่านแม่รู้สึกเห็นใจ ฝ่าบาททรงไร้เหตุผลจริงๆ พระองค์ควรเลือกผู้ที่สอบได้ที่หนึ่งถึงจะถูก ทำไมต้องเชื่อเรื่องดวงชะตาอะไรด้วย สุหลินกล่าว สุหลิน เจ้าอย่าลืมสิว่าเจ้ามีพี่สะใภ้เป็นหมอดูนะ ท่านแม่เตือน ไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ข้าเข้าใจ เหวยเหนียงกล่าว ข้าขอตัวก่อนนะ ทางหูอยากรีบกลับบ้านเพื่อเตรียมตัวแกล้งป่วย ช้าก่อนท่านถังหู หากท่านเจอตัวน้องชายของท่านจริงๆ ถึงข้าไม่คิดอาจ แต่ท่านและน้องชายจะต้องทำงานตอบแทนข้า ตกลงไหม เหวยเหนียงถือโอกาส นางต้องการให้พวกเขาร่วมมือกับท่านหยางสือกอบกู้บัลลังก์ ก็ได้ จะให้ข้าไปแบกอิฐแบกไม้ที่ไหนก็ได้ ข้ายินดี แต่สำหรับน้องชายของข้านั้นข้าไม่แน่ใจ ทางหูไม่อาจบังคับน้องชายได้ น้องชายของท่านจะเต็มใจทำงานให้ข้าเอง ท่านไม่ต้องเป็นห่วง เวยเหนียงคาดการณ์ นั้นข้าขอตัวขอรับ ทางหูคารวะผู้อาวุโสและจากไป ครอบครัวเหวยเหนียงจึงรับประทานอาหารฝีมือท่านแม่อย่างอร่อยจนอิ่มหนำสำราญผ่านไปไม่นานก็มีเด็กวัย10 ขวบหันซ้ายหันขวาก่อนเดินเข้ามาในบ้านของซูเยี่ยน มีธุระอะไรหรือเจ้าหนู เหวยเหนียงสอบถาม ท่านอาแปลกหน้าฝากให้ข้ามาส่งจดหมายให้หมอดูเหวยเหนียงขอรับ เด็กชายน้อยรายงาน เหวยเหนียงรับมาอ่านและกล่าวว่า ท่านหยางสืออยากพบข้าที่ฐานลับของเขาเจ้าค่ะท่านแม่ ถึงหยางสือจะเป็นชายวัยกลางคน แต่เขาก็รูปงามมาก หากเจ้าไปพบเขา และชาวบ้านไปเห็นว่าเจ้ากับเขาอยู่ด้วยกัน อาจนำเรื่องของเจ้าไปนินทาว่าร้าย กล่าวหาว่าพวกเจ้าลับลอบเป็นชู้กันได้ แม่รู้ว่าเจ้าบริสุทธิ์ใจ แต่แม่ไม่อยากให้เจ้าเสื่อมเสียด่างพร้อยเพราะปากคนนะลูก ท่านแม่กล่าว ก็ให้ซูเยี่ยนไปกับพี่สะใภ้ด้วยสิท่านแม่ ซูเลียนเสนอ ข้าอยากไปเล่นมากกว่า ซูเยี่ยนทำเป็นไม่สนใจ ไปเถอะนะลูก ท่านอาอย่างสืออาจมีของเล่นให้ลูกเล่นก็เป็นได้ ท่านแม่หาวิธีล่อใจลูกชาย ไปกับข้าหน่อยนะซูเยี่ยน เดี๋ยวคืนนี้ข้าจะเล่นหมากรุกเป็นเพื่อนเจ้าทั้งคืนเอง เวยเหนียงกล่าว เจ้ารับปากแล้วนะ อย่าตระบัดสัตย์ล่ะ ซูเยี่ยนกล่าว ข้าสัญญา เหวยเหนียงทำใจไว้แล้วว่าวันนี้นางคงไม่ได้นอน ก็ได้ งั้นรีบไปกันสิ ซูเยี่ยนกล่าว รีบไปรีบกลับนะลูก อย่ากลับค่ำมากมันอันตราย ท่านแม่กล่าว เจ้าค่ะท่านแม่ เหวยเหนียงพาซูเยี่ยนไปที่ฐานลับของท่านหยางสือทันที เพราะนางเคยไปมาแล้ว ระหว่างที่เดินไปที่ฐานลับของท่านหยางสืออยู่นั้น ซูเยี่ยนก็บ่นตลอดทาง ทำไมต้องควงแขนด้วยล่ะ ซูเยี่ยนแกล้งดึงมือฝ่ายหญิงออก เหวยเหนียงยังคงควงแขนไม่ยอมปล่อยและกล่าวว่า พวกเราเป็นสามีภรรยากันต้องทำให้สมจริงนิดนึง ชาวบ้านรู้กันหมดแล้วไม่เห็นต้องแสดงเลยซูเยี่ยนแกล้งบ่น นั่นไง ท่านป้าที่ไปเป่าหูท่านแม่ว่าข้าเป็นชู้กับท่านหยางสือ เจ้ารีบโอบเอวข้าเร็วเข้า เหวยเหนียงกระซิบบอก ไม่เห็นต้องทำขนาดนั้นเลยซูเย่รู้สึกเขินแต่แกล้งทำหน้านิ่งเฉย น่านะ ขากลับข้าจะซื้อขนมให้เจ้าด้วยเหวยเหนียงยอมล่อด้วยขนม ก็ได้ เอาขนมเยอะๆเลยนะข้าจะไปแบ่งกับเพื่อนๆซูเย่นกล่าว ได้สิ จะซื้อให้เป็นโหลเลยดีไหมเหวยเหนียงกล่าว ซูเยี่ยนก็เลยโอบเอวเหวยเหนียงแน่นมาก เหมือนตั้งใจจะแกล้งนาง ใบหน้าเหวยเหนียงยิ้มให้กับท่านป้าก็จริง แต่นางก็พูดเบาๆว่า นี่เจ้าแกล้งข้าใช่ไหม ไม่เห็นต้องกอดแน่นขนาดนี้เลย ก็ข้ากลัวไม่สมจริงนี่ซูเยี่ยนแอบยิ้มมุมปาก พวกเราเดินล้าจากท่านป้าแล้วปล่อยข้าได้แล้วข้าเจ็บเหวยเหนียงบ่นปล่อยก็ได้ รีบเดินเถอะซูเยี่ยนยอมปล่อยแล้วออกห่างจากเหวยเหนียง และแล้วสองสามีภรรยาก็เดินไปถึงฐานลับของท่านหยางสือเสียทีข้าดีใจจริงๆที่ท่านยอมมา ว่าแต่ท่านซูเยี่ยนก็มาด้วยอย่างนั้นหรือหยางสือสงสัย เพื่อป้องกันคำครหานินทาเจ้าค่ะเหวยเหนียงไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยข้าเข้าใจหยางสือนึกถึงเหตุการณ์ที่แม่สามีต่อว่าเหวยเหนียงในวันนั้นได้ ว่าแต่ท่านเจอบุคคลทั้งสามแล้วหรือยังเจ้าคะเหวยเหนียงรีบถามข้าเจอครบทุกคนแล้ว และพบพวกเขาตามจุดที่เจ้าทำนายไว้จริงๆ แต่พวกเขาไม่อาจร่วมมือกับข้าได้หยางสือกล่าวด้วยความผิดหวังทำไมล่ะท่านเหวยเหนียงถามไปเช่นนั้นเองความจริงนางก็พอจะเดาออก องค์ชายสามและจอมยุทธชิงไห่นั้นยอมสวามิภักดิ์ให้กับท่านอ๋องแห่งแคว้นหลีและฝ่าบาทองค์ปัจจุบัน พวกเขาร่วมมือกันหลอกลวงท่านบัณฑิตมู่เรินฟุและส่งนักฆ่าไปกำจัดเขา เขาจึงไปตายที่ถ้ำตามที่เจ้าทำนาย ต่อมาจอมยุทธชิงไห่ต้องการไปดูศพของท่านมู่เรินฟุก็เลยเข้าร่วมแข่งขันตามล่าหาสมบัติในถ้ำดังกล่าว เขาก็ได้ไปเจอศพท่านบัณฑิตจริงๆ แต่เขาคงเผลอไปเหยียบกลไกที่ท่านมู่เรินฟุวางกับดักไว้ก่อนตายทำให้ชิงไห่ถูกคมหอกแทงตายอย่างน่าอนาถส่วนตัวข้าเองก็หลงกลเชื่อคำลวงขององค์ชายสามข้าจึงถูกท่านอ๋องแห่งแคว้นหลีจับตัวไป โชคดีที่ท่านรองแม่ทัพได้ช่วยชีวิตของข้าเอาไว้หยางสือเล่า นางยอมไปพบท่านอ๋องแห่งแคว้นหลีเลยอย่างนั้นหรือเหวยเหนียงตกใจข้าได้ยินว่านางเต็มใจเป็นพระชายาของท่านอ๋องข้าก็เลยยอมหนีมาที่แคว้นฉินโดยลำพัง ตอนแรกหยางสือก็ไม่ยอมหนี แต่พอเห็นว่าหญิงสาวเต็มใจก็เลยยอมละจากนาง ไม่เป็นไรหรอก ยังไงคู่แท้ของนางก็จะไปช่วยนางกลับแคว้นฉินเองนั่นแหละเหวยเหนียงกล่าว ใครกันคือคู่แท้ของท่านรองแม่ทัพ ยังสืออยากรู้ เป็นความลับสวรรค์เจ้าค่ะ เวยเหนียงไม่ยอมบอก แล้วข้าควรจะทำอย่างไรดี ข้ารวบรวมผู้มีฝีมือไม่สำเร็จ ยังสือกังวล ท่านควรเริ่มต้นรวบรวมผู้มีฝีมือแบบค่อยเป็นค่อยไป อย่าใจร้อนเด็ดขาด ไม่เช่นนั้น ท่านอาจได้ศัตรูมาแฝงเป็นพรรคพวกของท่าน อย่างที่ท่านเคยประสบมา เวยเหนียงชี้ให้เห็นถึงบทเรียน ข้าเสียดายซูเยี่ยนเหลือเกิน เขาไม่น่าความจำเสื่อมเลย หยางสือมองไปที่ซูเยี่ยนที่ตอนนี้เขากำลังนั่งวาดรูปเล่นอยู่ เพราะท่านหยางสือได้นำกระดาษพู่กันและหมึกส่งให้ซูเยี่ยนเล่นไปพลางๆก่อน หากข้าเจอตัวท่านหมอเทวดาเมื่อไหร่ ซูเยี่ยนอาจกลับมาเป็นปกติได้เจ้าค่ะ เวยเหนียงยังคงมีความหวัง ก็ขอให้เจอท่านหมอเร็วๆก็แล้วกัน หยางสือเองก็หวังว่าซูเยี่ยนจะร่วมมือกับเขา ตอนนี้ท่านควรเริ่มต้นด้วยการเกลี้ยกล่อมให้ถังหูและถังไห่ยอมเป็นพวกเดียวกับท่านนะเจ้าคะเวยเหนียงแนะนำ ถังไห่คือบัณฑิตที่อุตส่าห์สอบได้ที่หนึ่งแต่กลับพลาดตำแหน่งจองหวนเพียงเพราะมีดวงไม่ดีอย่างนั้นหรือ หยางสือเองก็ได้ข่าว ใช่แล้วเจ้าค่ะ มีท่านเท่านั้นที่จะช่วยทำให้ถังไห่มีกำลังใจกลับมาเป็นบัณฑิตผู้รอบรู้ดังเดิมได้เวยเหนียงกล่าว ส่วนถังหูนั้นข้าได้ยินว่าเขาเป็นเพียงกรรมกรแบกหามที่คอยหาอาจส่งเสียถังไห่เรียนจนจบหลักสูตรนี่ หยางสือเองก็รู้ประวัติครอบครัวของถังไห่ เขาเป็นคนอดทน หากได้รับการฝึกฝนเป็นอย่างดี รับรองว่าเขาจะเป็นทหารที่ซื่อสัตย์ต่อท่านเจ้าค่ะเวยเหนียงแนะนำ เขาไม่ได้เป็นทหารมาก่อน แถมต้องฝึกฝนให้เขาอีก หยางสือคิดว่าต้องใช้เวลานาน ท่านก็เลือกเอาเองก็แล้วกัน ระหว่างคนที่มีฝีมือเก่งกาจแต่เป็นพวกเดียวกับศัตรูไปแล้ว กับคนที่มีหน่วยก้านดีที่พร้อมจะได้รับการฝึกฝน และพร้อมที่จะจงรักภักดีต่อท่าน เวยเหนียงกล่าวเพราะคิดว่าคนที่มีฝีมือส่วนใหญ่ยอมสวามิภักดิ์ต่อฝ่าบาทองค์ปัจจุบันกันหมดแล้ว ก็ได้ข้าจะลองดูหยางสือคิดว่าเป็นไงเป็นกัน การรวบรวมคนมีฝีมือมันต้องค่อยเป็นค่อยไปเจ้าค่ะ อีกไม่นานจะมีขุนนางบางกลุ่มไม่พอใจการปกครองของฝ่าบาทพระองค์นี้ และยินยอมเข้าร่วมกับท่านเองเจ้าค่ะเวยเหนียงทำนาย บ้านเมืองของเราคงต้องอดทนกับราชาที่งมงายเชื่อเรื่องดวงชะตาสินะ หยางสือส่ายหน้า โปรดระวังตัวด้วย ยังไงฝ่าบาทก็ทรงไม่ยอมปล่อยท่านเจ้าค่ะเวยเหนียงเตือน ข้าก็คงต้องแปลงโฉมเพื่อหลบหลีกการตามล่าของฝ่าบาทและท่านอ๋องแห่งแคว้นหลีเสียแล้วสิ หยางสือไม่อยากเป็นเป้าสายตาอีก ถ้าไม่มีอะไรแล้วข้ากับสามีขอตัวก่อนนะเจ้าคะเหวยเหนียงทำท่าคารวะ ถ้ามีอะไรข้าจะส่งเด็กน้อยให้ส่งจดหมายไปเรียกเจ้านะ หยางสือไม่อยากปรากฏตัวให้ใครเห็น อย่าบ่อยนะขอรับ ข้าไม่อยากเดินไปไหนมาไหนกับนางบ่อยๆ ซูเยี่ยนแกล้งบ่น เจ้าไม่ชอบหรือเขินกันแน่ซูเยี่ยน หยางสือมองออกว่าชายผู้นี้ไม่อยากแยกห่างจากเหวยเหนียง เจ้าไม่ควรกล่าวกับผู้อาวุโสเช่นนี้นะซูเยี่ยนเหวยเหนียงดุ ข้าขอโทษขอรับ ซูเยี่ยนยอมขอโทษเพราะยังไงตนก็ต้องแสดงตัวให้สมกับเป็นเด็กน้อย ดูเจ้าว่าง่ายขึ้นเยอะเลยนะ หยางสือแกล้งแซว ท่านอย่าแซวซูเยี่ยนเลยนะเจ้าคะเหวยเหนียงกลัวว่าซูเยี่ยนจะโกรธและแสดงกริยาไม่สมควร หากข้าไม่รู้มาก่อนว่าเขาป่วยข้าคงคิดว่าเขารักและห่วงเจ้ามากเลยนะหยางสือกล่าว ท่านเข้าใจผิดแล้ว ท่านแม่บังคับให้เขามากับข้าด้วยเจ้าค่ะเหวยเหนียงอธิบาย ดูเขาเองก็อยากมากับเจ้าด้วย แต่แกล้งทำเป็นว่าถูกบังคับเฉยๆหยางสืออ่านออก ข้าไม่เห็นจะอยากมาเลยซูเยี่ยนรีบพูด อย่าถกเถียงกันเลยนะเจ้าคะข้าต้องพาสามีกลับบ้านแล้วเหวยเหนียงรีบตัดบท ท่านหยางสือเดินไปหาเหวยเหนียงหมายจะแกล้งดึงตัวนางเข้าไปกอด แต่ทว่าซูเยี่ยนกลับดึงตัวหูหญิงเข้ามากอดเสียเองด้วยความไวปานจรวด เพราะเขาเป็นคนมีวรยุทธ์ เหวยเหนียงตกใจที่นางกำลังอยู่ภายใต้อ้อมกอดของสามี ตอนนี้นางใจเต้นแรงมาก เจ้ามีความจำเสื่อมแน่หรือซูเยี่ยนหยางสือสงสัย ซูเยี่ยนตั้งสติได้เขารีบผลักตัวหญิงสาวออกทันที เพราะความจริงแล้วเขาดึงตัวนางเข้ามากอดด้วยความลืมตัวจริงๆ เลยรีบกล่าวว่า ข้าทำอะไรลงไปเนี่ยทำไมร่างกายของข้าขยับเองโดยอัตโนมัติ เขาคงทำอะไรตามสัญชาตญาณเท่านั้นเองเจ้าค่ะ ยังไงเขาก็เคยเป็นถึงแม่ทัพมาก่อนนะเจ้าค่ะเหวยเหนียงอธิบายแทน แล้วไป ดังนั้นเจ้าเองก็ต้องระวังตัวด้วยนะเหวยเหนียง ยังไงสามีที่มีหัวใจเป็นเด็กผู้นี้ก็ยังมีสัญชาตญาณของความเป็นชาย เขาอาจเผลอตัวล่วงเกินเจ้าได้หยางสือเตือน สัญชาตญาณของเขาเกลียดข้ามากเจ้าค่ะ หากเขามีความทรงจำหลงเหลืออยู่ เขาจะผลักข้าออกไปเองเหวยเหนียงเชื่อเช่นนั้น เกลียดแน่หรือข้าว่ารักและหึงหวงเจ้ามากกว่านะหยางสืออ่านชายตรงหน้าออก อย่าล้อข้าเล่นเลยเจ้าค่ะ ข้าขอตัวก่อนนะเจ้าค่ะเหวยเหนียงคิดในใจว่า คนที่ต้องระวังตัวคือซูเยี่ยนมากกว่า เขาเป็นฝ่ายที่ถูกข้าล่วงเกินต่างหาก ทำไมข้าถึงลบความฝันบ้าๆนั่นไม่ได้สักทีนะ